มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ขออภัยที่เสียงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเพิ่งตื่น ดูสภาพหัวดิ นะคะ วันนี้หลายๆ Eat from home วันนี้นะคะ ดิฉันว่า มัน คงจะถึงเวลาสักทีที่ดิฉันต้องรีวิวนะคะ นี่คือ โจ๊กสามย่านค่ะ คือผัดผ่อนมานานมากนะคะสำหรับโจ๊กสามย่านหลายเดือนมากพยายาม แล้วนะคะ ไปวิ่งสวนลุมทีไรนะคะ ก็แบบพยายามแบบ อ่ะเดินไปกินหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ ไม่ได้ไปสักทีนะคะจน สั่งมากินดีกว่านะคะ มาเนี่ยนี่พี่นิว ถุงนี้55 บาทนะคะ เป็นโจ๊กหมูอย่างเดียว หลายๆคนบอกว่าจะเปรียบกับ โจ๊ก บางรักหรือว่าโจ๊กตลาดน้อยที่เคยไปกินหรือเปล่า มันไม่เปรียบไม่ได้อะเนาะเพราะว่าแบบ เราเคยกินทั้งสองเจ้ามาแล้วนะคะ แล้วเราก็เทียบให้ดูกันเห็นๆไปเลยว่าแบบ แต่ละเจ้ามันเป็นยังไงเนาะ ที่เทียบไม่ได้แบบว่าแบบใครดีกว่าเจ้าไหนนะคะมันคือมันอร่อยทุกเจ้าแหละ แต่แค่แบบ มันจะมีจุด แตกต่างกันนิดนึง ในแต่ละร้าน เริ่มจากโจ๊กสามย่านก่อนนะคะ เริ่มจากของเขาก่อนก็คือปกติเราจะสั่งแบบ ใส่ไข่ปกติใช่ไหมก็จะเป็นไข่ลวกอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ดิฉันสั่ง เป็นโจ๊กหมูแล้วใส่ไข่เค็ม นี่คือสิ่งที่เจ้าอื่นไม่มีนะนี่อันนี้มันเป็นไข่เค็ม นะคะ ดูจากลักษณะเนื้อข้าวของเขาอะ มันเป็นข้าวเป็นเม็ดดีนะ รสปรุงดีมากค่ะ คือปกติโจ๊กทั้งโจ๊กตลาดน้อยแล้วก็โจ๊กที่บางรักโจ๊กปริ้นเนี่ย มันจะมีสีเขาจะขาวใช่ไหม แล้วเราจะรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้เค็มหรือว่ามันไม่ได้ปรุงรส ตามที่เราต้องการมันจะมีความจืดๆอยู่บ้าง แต่อันเนี้ยมันปรุงรสมาเสร็จเลยแล้วพอดีมาก คือมันเป็นรสที่เรากินน่ะ คนอื่นไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ว่าเค็มเพราะไข่เค็มด้วยหรือเปล่านะ แต่สำหรับเราอะนี่คือรสที่เรากิน ก็คือเค็มประมาณนี้ มีพริกไทยเล็กๆ อ่ะหมูบ้าง ชิมหมูหน่อย หมูมันมีลักษณะคล้ายหมูเด้งเล็กๆนะคะ ถ้าเทียบหมูสามเจ้าเลยนะ อันนี้ฉุนพริกไทยเลย ถ้าเทียบหมูสามเจ้านะคะ อันเนี้ยเผ็ดพริกไทยที่สุดเลย นะคะ แต่ความแน่นของหมูอะ ยังยกให้โจ๊กตลาดน้อยอยู่ อันนั้นหมูแน่นจริง นะคะ แล้วก็ ลักษณะการปั้นของเขาอะ โจ๊กตลาดน้อยก็ยังชนะอยู่ดีนะ คะ มันคือการปั้นแล้วแน่นอะแล้วแบบมันกลมอะนะคะ แต่ทั้ง3เจ้าอร่อยทั้ง3เจ้านะคะ สำหรับเราคิดว่า ถ้าใครชอบโจ๊กที่อยู่ในลักษณะ มีกลิ่นไหม้เล็กๆนะคะมีกลิ่นไหม้เล็กๆไปโจ๊กปรินนะคะอันนั้นเขาจะมีกลิ่นไหม้ของเขานะคะ ชอบโจ๊กที่ทำสดแล้วก็รสชาติอยู่กลางๆ ไม่ได้ไปทางเค็มหรือว่าแบบอะไรมาก ไปโจ๊กตลาดน้อยนะคะ ชอบกินหมูนั่นๆหมูเยอะๆ ไปทางโจ๊กตลาดน้อย แต่ถ้าใครชอบโจ๊กที่แบบ มีการปรุงรสให้เสร็จแล้ว ไม่ต้องเติมอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็มาที่โจ๊ก สามย่าน ซึ่งเรามั่นใจว่ามันอร่อย ขอโทษที่ไม่ได้ไปทานที่ร้านนะคะ ทั้งที่ความจริงก็ไปนั่งได้แล้ว แต่ เราว่ามันอร่อยดีนะคะ เอาละค่ะ วันนี้มารีวิวเล็กๆทำให้แล้วนะ ใครที่ทักมาบอกว่าทำไมยังไม่มีโจ๊ก ยังไม่มีโจ๊กสามย่านทำให้แล้วนะจ๊ะ ไปแล้วขออนุญาตไปเพลิดเพลินหน่อยนะจ๊ะ ไข่เค็มไม่รีวิวนะ มันคือไข่เค็มปกติแหละนะคะ ขออนุญาต ไปแล้วจ้ะ Enjoy เจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบาย